สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทย สิพาท่านผู้ชมมาชมข่าวในท้องถิ่นมาเบิงการตรวจยึดรถยนต์สองคันและเรือยนต์ครับที่กำลังจะนำเอ่อครับข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยบ่ผ่านกรมศุลกากร ครับผอ.กรมนจังหวัดอำนาจเจริญหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และรองผอ.กรมนครับพันเอกชยพัฒน์เงินดีเจริญได้ให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวว่าครับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเกือบ เที่ยงคืนครับได้ครับเปิดยุทธการครับประกอบสนธิกำลังหลายฝ่ายครับมีทหารร้อยชกทหารพรานสองสามอสและตำรวจตระเวนชายแดนสองสองเจ็ดสามและตำรวจสภ.ชนุมานและทหารเรือนอลขกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบในพื้นที่ครับบ้านโคกสารตำบลโคกสารอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ครับ <coughs> แอบซุ่มเบิ่งพฤติกรรมของผู้ครับกระทำความผิดนำรถยนต์สองคันครับลงเรือแพแบบเอ่อแบบจัดทำขึ้นเองครับมีรถยี่ห้อ Isuzu D-Max สีขาวสี่ประตูหนึ่งคันและก็รถ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวอีกหนึ่งคันครับจึงได้แสดงตนเข้าจับกลุ่มแต่ผู้กระทำความผิดอาศัยความชำนาญอาศัยความมืดได้หลบหนีไปได้ครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ยึดรถยนต์ทั้งสองคันไว้และก็เรือนะครับและติดตามหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษครับในต่อไปครับตอนนี้กองกำลังครับกรมนจังหวัดอำนาจเจริญเฮาก็ได้ครับตรวจเข้มและก็ได้ปราบปรามผู้กระทำความผิดลักลอบครับกระทำความผิดในราชอาณาจักร เอ่อไทยและตามแนวชายแดนอย่างเคร่งครัด